ไปด้วยหลาย ๆ ช่อง
ทนายเข้าไปทั้งบ้านแล้วนะครับผม พอเราดูนะครับยังไม่เห็นหน้าลุงพลนะครับ
ตำแหน่งมุมตำแหน่งมุมผมจะซูม
ทีนี้ก็ปิดฝาปิดปิดนะครับมันก็ไปไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นส่วนตัวของลุงพลก่อนนะครับ
ลุงก็เข้าบ้านไปแล้วนะคะ ทีมงานเข้าบ้านไปเลย ร้อนหลาย
ทางทนายรัชพลเนี่ยได้เดิน ทางเข้าไปคุยนะคะ โดยการพูดคุยนะคะ
นี่ครับก็มีนักข่าวนะครับช่องนะครับนักข่าวมาทำข่าว นะครับ แต่ว่าลุงพลก็อยู่ในบ้านนะครับ ยังไม่ได้ออกมานะครับ นะครับ ช่องต่างๆก็ ยังไลฟ์สดนะครับ
ก็ยังไม่เป็นอะไรประเด็นอะไรมากมาย
อะไรคะ
ก็อยู่ในช่วง ดูและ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 ดูก็และดูเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ วาจาไว้ก่อนนะครับถ้าพูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไวเลส เครื่อง นี่คือถ่ายทอดสด
เดี๋ยวเราเสียงกันนะครับโอเคนะครับกล้องชัดไหมครับ ถ้าชัดแล้วขอให้แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ถ้าไม่ชัดอะไรก็จะปรับปรุงใหม่ครับ
ดูบรรยากาศรอบ
โอเคแล้วก็ผมก็อยู่ร่มๆกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจังหวะดีๆนะครับ
ครับรายงานข่าวก็รายงานนะครับนี่เขาช่องต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยครับตรงนี้นะครับทนายก็ยังเข้าไปพบ กับลุงพลอยู่ข้างในนะครับ ข่าว ช่องแปด หน้าบ้านลุงพลครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับ ก็รอๆกันนะครับเดี๋ยวนี้ท่านคุยกับทนายอยู่ นะครับวันนี้เป็น ยูทูบเบอร์ร่วมกันนะครับก็นักข่าว นี่ครับ ทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรต่างๆนะครับทั้งไลฟ์สดทั้งทำเป็นคลิปพวกยูทูบเบอร์ทำเป็นคลิปทั้งไลฟ์สดทั้ง ทีวีต่างๆเต็มนะครับช่วงนี้อยู่หน้าบ้านลุงพล ข่าวของลุงพลยังไงยังไม่ทราบนะครับ ยังพบกับทนาย รัชพลอยู่ข้างในนะครับนี่คือหน้าบ้านตรงหน้าบ้านรถจอดหน้าบ้านท่านตรงนี้เองนะครับ นักข่าวก็รายงานไปตามนี้แหละครับพวกช่องของเราก็ พวกยูทูบเบอร์ก็ รอรอนะครับรอไปตามนี้ หน้าบ้านเลยนะครับ อืม นี่ครับแล้วข่าวตามช่องต่างยูทูบเบอร์ตามช่องต่าง เต็มเลยนะครับ นักข่าวช่องแปดนะครับ นักข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับ ครับก็รอๆนะครับรอๆท่านนะครับ ยังไม่ออกมาจากบ้านเลยครับช่วงนี้ก็ จะนักข่าว นะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับมาพบกับทนาย รัชพลวันนี้จะมียังไง คือ ตามที่ทนายพูดนะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้ลุงพลก็ยังไม่มีคดีความนะ แล้วก็มีหลายๆท่านก็สงสัยว่าทำไมจะต้องร้อนตัวยังไงถึงมีทนายนะครับ ก็บอกแล้วว่าลุงพลก็บอกว่า ไม่ ได้ร้อนตัวก็มีทนายเข้ามานะครับ ไม่ได้ร้อนตัวอะไร นี่คือบรรยากาศทั่วไปของพวกเราชาวยูทูบเบอร์แล้วก็นักข่าวนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ของลุงพลก็ทยอยมาแล้วครับมีรถจอดเต็มถนนเลยครับ อืมตอนนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เรามาโฟกัสอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับช่วงนี้นะครับ นักข่าวของเราก็อยู่ตามร่มไม้นี่แหละครับร่มตรงนี้นะครับเพราะยังรอลุงพลอยู่ข้างในครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศทั่วไปก่อนที่ลุงพลจะออกมาจากบ้านนะครับช่วงนี้ก็ยังรอคุยกับท่าน ครับ รอว่าถ้าลุงพลออกมาแล้วนะครับเราพร้อมกับคุยกับทนายแล้วจะว่าความยังไงเขาก็ เอาฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม
ที่ รอ ติดตามสาวมณี Channel แล้วจ้าคุณดวงฤทัยน้องสาวมณี มี ดวงฤทัยคุณดวงฤทัยติดตามช่องน้องสาวมณีให้แล้ว
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ กันนั่นนะโอ้ก็ปล่อยให้วุ่นวายเขาชอบวุ่นวาย
ติดตามช่องน้องสาวมณีแล้วก็อย่าลืมดูคลิปให้น้องสาวมณีด้วยนะครับ
แต่เราชอบร่มๆก็อยู่สบายๆ
ค่ะกลับขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
จะได้เวลาจะได้อ่านปก
นะครับ ยังไงก็ปล่อยให้การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
นะครับ ครับน้องสาวมณีเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยครับเนี่ยน่ารักมากครับนิสัยดี
โอเคนะครับสกูถอยหลังก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยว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 
อันนี้ก็กลับมา
ตกใจนะครับ ก็สวัสดีครับโอ้ว่าไงครับน้องสี่คนสวยมาแล้วนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามานะครับ
ขอเชิญ นะครับ ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมพิษนะครับ
เหลืออีกสามสิบกว่าคนขอเหลืออีกสาม
อยู่มอมะเมะเมะ เต็มไปหมดครับผม ยังไงก็ไม่ให้อนุญาตนะครับเพราะว่าเขตพื้นที่เคหสถานนะครับ เขตพื้นที่ส่วนตัวนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับตอนนี้
ไม่ ไอ้ตรงนี้นี่